นะครับเหมือนมีชาวบ้านนะครับกำลังซอยกันกำลังเฮ็ดฝายกันน้ำนะครับ นะครับ
พี่ดวน สวยค่ะ
เข้าในนั้นเริ่มอัดแล้วนะ นะครับทางลงมีการปรับแล้วครับ
แดดห่มแล้วค่ะ
มีการปรับแล้วครับ ใช้รถไถปรับแล้วนะครับ
เอารถนางแขกนะ แขกฮะ
ครับ ไอ แก่งเสือคอยครับ ที่ท่องเที่ยวกำลัง ดังนะครับในบ้านเรา อยู่บ้านคำนางแซงครับ นะครับเหมือนมีชาวบ้านนะครับกำลังซอยกันกำลังเฮ็ดฝายกันน้ำนะครับ นะครับเพิ่นตักทรายที่เป็นสันทรายอยู่นะครับใส่ในกระสอบแล้วก็กั้นเป็นฝายนะครับกันน้ำข้างบนนะเป็น นักท่องเที่ยวนะครับ ก็มี พอสมควรนะครับ ตรงแก่งเสือคอยนี่ก็สิมี ห้านค้านะครับคอย รองรับ นะครับนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณเท่าที่เห็นอยู่ประมาณ3-4 เต็นท์นะครับ ครับขากลับครับ <laughs> โอ้โห
เคยไปคิดจะกวดบ่ เขาคิดจะกวดนั่นอย่างนี้เลย
โอ้โห
แบบนั่งรถแล่นขึ้นนี่คือจังมันสิปีนเขาหวัง โอ้ยว่าซั่น ผู้สาวด้วยนี่
มันจะมีไอ้เกาะช้างเนาะเกาะช้างนี่ขึ้นรถไปโอ้ย
เออ
โคตรโคตรเลยว่ามันสิ รถจิไง
โค้งหักศอกอ่ะ ขึ้นเนินจังซี่ละ แงนแถแหล่แถแหล่แถแหล่เลย
ครับ ครับขากลับ สำหรับ
ก็ได้อยู่นะเหนื่อย
ครับ แก่งเสือคอยครับ
แล้วน้ำเย็นสุด อันนี้น้ำแห้ง
ตอนแรกคือสีน้ำหลาย
ตอนแรกน้ำมันคือจังมาแตะไซนี่แหละค่ะทำไมเขาปล่อยน้ำ
ไม่น้ำโดมบ่ ปลายอย่างบ่
พูดแต่ว่าน้ำมันสไลด์ที่นี่
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้หอบอยู่นะ
ได้หอบนะครับ ก็ระยะทางก็ไม่ไกลมาก แต่ว่า ออกแรงนิดนึงนะฮะ แก่งเสือคอย <laughs> กะ เป็นที่เหมาะสำหรับเด็กหน่อยนะครับ มาเล่นเด็กหน่อยวัยเรียนนะครับ ระหว่างจากการเรียนกับมาเล่นนะครับผ่อนคลาย สิมีหานอาหารเนี่ยที่เห็นประมาณ 3-4 ร้านนะครับ ขาขึ้นนี่ก็สิหอบน้อยนึงนะครับ ครับผม นี่ครับตามไกลๆโดมมันสิมีนี่ครับผลไม้ นี่ครับ บักหวดขานะครับ ตัวนี้บ่ทันได้สุกนะครับคันสุกชิม อยู่ตามฝั่งโดมนะครับสิเป็น ไม้อยู่ตามฝั่งโดมคือทางบ้านคำนาแซง โนนสว่างที่มีโดมครับ สิมีบักหวดขาอยู่นะครับ ครับผม ขึ้นป้ายใหม่ๆเลยครับ ป้ายยินดีต้อนรับของแก่งเสือคอยครับ นี่ครับเพิ่ง กำลังติดเลยนะครับ ที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของ บ้านคำนาแซงนะครับ รวมทั้งเนี่ยทั้งตำบล3ตำบลเนี่ยครับมาเที่ยวกันอยู่นี่ครับผม เอาเปิดขึ้นให้เบิ้งนะครับเปิดป้ายให้เบิ้งแน่
เปิดป้ายให้เบิ่งบ่ได้เปิดแนวอื่น
นี่ครับ นี่คือคู่ว่าที่นะครับว่าที่สีดาเป็นผู้ผลักดัน ค่อยนี่นะครับของแก่งเสือคอยนะครับเฮ็ดเป็นทุกอย่างนะครับของแก่งเสือคอย ทั้งโปรโมทมีปลาอีหยังครับอีกนอกจาก แกง ปลาธรรมชาติน้ำเนาะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสสิไปเบิ่งปลาธรรมชาติน้ำครับนี่ครับครัวที่สีดาครับผม ครับผมสำหรับทาง ลงไปแก่งเสือคอยนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ
ฟ้าบอก
ขวาค่ะ
อ้อมป้อม อ้อมป้อมไหม
แล้วก็ตรงนี้
ฟ้าบอกตรงลงไปเลย
นี่ตรงเลย
โอ้ผู้ไม่บิมตัวนั้น
เอ้าที่นี่บอก
ผู้บิมเนี่ยแล้วนั่งอยู่นั่น
คนเนี้ย
แล้วมาหาเอากล้วย
มาไทยเนี่ยมาไทยเนี่ยอยู่ <laughs> นะครับเป็น ถามมาจากทางโน้นสว่างกันหักศอกกลับขึ้นนะครับ
เป็นทางหินอีก
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำหรับยาเขียวขวดนี้นะครับ